เอาละครับท่านผู้ชมนะ Butterfly Blossom นะ โอ้โห มา เริ่มกันหน่อยเหอะฮะ เห็นคนอื่นเขารีวิวได้ดิบได้ดีขอหน่อยเถอะนะท่านผู้ชมครับนะ รอบนี้ขอดูกันหน่อยนะว่า Butterfly Effect มีจริงหรือไม่คูณ สิบห้า มาหรือไม่ สำหรับเกมนี้ครับนะ เริ่มกันที่ สามสิบ หมุนกันก่อนเลยสำหรับ bet ห้าสิบ บาทดูกันหน่อยครับนะ เอาละ ดูกันหน่อย เออ นั่นแหละวายโผล่มาแบบนี้นะสวย แจ่มครับนะท่านผู้ชม โอ้โห nice nice ไปต่อไม่ได้ว่ะสามร้อยยี่สิบบาทกูเอาวะ เออ ขอเข้า free game อะรู้เรื่องครับนะท่านผู้ชมครับนะ อือหือ รู้เรื่องแน่นอนโอ้โห ไบโคเวอร์โอ้โหห้าสิบบาทหกสิบบาทจ่ายกันไปเถอะ ไหลมะ ไหลมะแล้วหล่นไหมหล่นมาครับนะสวยครับนะท่านผู้ชมครับนะคูณสิบแล้วแต่ต่อไม่ได้ <laughs> เฮ้ยต่อได้ร้อยยี่สิบห้าบาทโอ้โห เกือบไปแล้วครับนะนะสำหรับดอกสีชมพูเมื่อกี้คูณสิบ และขาดแถวแรกแถวเดียวด้วยแม่ ไหลไหมครับ นะเดี๋ยวดูกันที่ว่า free spin เกมนี้จะเป็นไงนะท่านผู้ชมครับนะโอ้เกมไม่เคยห่างหายแต่เงินนี้เราเนี่ย <laughs> ไหลเป็นน้ำครับนะโอ้โห ขอดูหน่อยครับเกมนี้ แน่นๆมาอีหนู แน่นไปอีหนูโอ้โหโคเวอร์เราไม่ตกนะแถวสองเมื่อกี้ จบแล้วอะจบแล้วล่ะ ไปดูที่ bet ร้อยสามสิบนะ สามพัน บาท bet ร้อยครับนะท่านผู้ชม จะมีสิทธิ์ที่เราจะแตกไหม แต่กลัวแตกแน่นอนหัวแตกนะ <laughs> เอ้ย free spin เข้าหน่อยเถอะมา แม่ปั่นให้ขนาดนี้แล้ว เจอไหมไบโคเวอร์ไม่หล่นครับนะ หล่นไม่หล่นไม่รู้แต่ตอนนี้เจ็บอีกแล้วครับนะ free spin ไม่เข้าเลยครับไม่ออกด้วยซ้ำ โอ้โหแปดหมุนสุดท้ายครับนะ bet ร้อย มาไหม ดอกไบโคเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหลมาแบบนี้ครับนะท่านผู้ชมครับนะคูณสิบ ขอแจมแจม มาโธ่ เพลายทำไมทำกับผมแบบนี้ <laughs> bet สองร้อยไปท่านผู้ชมครับนะปั่นเองธรรมดา ขอดูหน่อยครับ จะออกให้ไหม หมดแน่นอนว่ะรอบนี้ ไหลไปอีหนู ไหลไป โอ้โห เสียวฟันเลยครับนะท่านผู้ชม bet สองร้อยครับ เออวายมาสวยแบบนี้ขอแจมๆครับไหลไปต่อ ไปต่อคูณสิบห้าแล้ว คูณสิบห้าแล้วโอ้โหได้มาพันสี่เฮ้ย เสียดายว่ะ free game ครับนะ ขอเป็นบุญตาหน่อยเถอะนะ เหลืออีกไม่กี่หมุนเท่านั้นนะยี่สิบรอบเราก็หมดแล้วนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห ไป ไบโคเวอร์ ต่อไม่ได้ด้วย เอตมอนสิบหมุนสุดท้ายครับนะท่านผู้ชมครับนะ แม่ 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 ร้อยยี่สิบบาทอ๋อ แม่มาครับนะใบสวยๆหล่นลงมา แจมคูณสิบแล้วครับนะขอหน่อยเถอะ ไม่ออกว่าใบทำไมใบสุดท้ายไม่ออกอ่ะ เอ้ย free spin free spin ครับ สุดท้ายท้ายสุดเราก็เป็นคนเจ็บเช่นเคยโอ้โหท่านผู้ชมครับนะคูณสิบมาแล้วโอ้ คูณสิบไม่เคยทำให้ผิดหวังนะท่านผู้ชมครับนะไหลมาแบบนี้ไม่เคยออกให้สักที แม่ หนึ่งหมื่นเราบินไปกับสายลม โอ้หยาบเกินสองร้อยสามหมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้ free spin เอาครับนะ สิบหมุนสุดท้ายครับนะท่านผู้ชมครับ กู <laughs> รู้สึกผิดหวังว่ะเหี้ย ไม่เคยได้กับเขาเลยว่ะ ปั่นไปเถอะ ปั่นไปเถอะรอบเนี้ย free game ก็ไม่ออกให้กู อ๋อ จบครับนะท่านผู้ชมครับสำหรับ Butterfly Butterfly เอาอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับนะโอ้ยังไงก็ อย่าเล่นตามนะท่านผู้ชมครับนะเอาเป็นเพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมโอ้รอบนี้เสียอีกแล้วครับนะท่านผู้ชมครับนะ สำหรับรอบนี้เจอกันครับนะท่านผู้ชมครับนะ เจ็บปวด <laughs> เจ็บปวดครับนะท่านผู้ชม บ๊ายบายครับนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยคลิปหน้าแน่นอนครับนะเดี๋ยวย้ายค่ายดีกว่า พี จี แดกกันกระจุยกระจาย ห่างหายกันโอ้โหเละเทะเจอกันนะผมนะท่านผู้ชมครับนะ สวัสดีครับผมนะบ๊ายบายครับ